รถเข้าใหม่นะครับเป็น MAZDA 2 1.5 XD Sport นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 5 ประตู ดูรอบๆคันกันก่อนสีแดงแรงฤทธิ์เลย เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยสดๆร้อนๆ ดูรอบๆคันกันไปก่อน ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยด้านหน้านะไฟหน้าได้เป็นโปรเทคเตอร์นะครับ ดูกระจังหน้ากระจังหน้าเป็นสีดำแบบ piano black นะครับอันนี้มีตำหนิหน่อยครับตำหนิคือรถ มีจิ้มหน้ามาแค่นั้นนะแต่ว่าไม่ได้เข้าถึงห้องเครื่องไม่ได้มีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนคานใดๆนะ ก็มีซ่อมกระโปรงแค่นั้นแค่นี้อันนี้คือตำหนิเดียวที่มีนะครับจุดอื่นนี่ต้องบอกว่า เนียบนะเนียบมากๆจุดอื่น มาดูในส่วนของล้อ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับยางได้ยางปี 2023 นะ นี่ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยใช้งานได้ยาวๆเลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED นะมือจับ เป็นแบบ smart keyless แล้วนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ที่ปัดน้ำฝน เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ 4 จุดนะครับ กล้องมองหลังมีมาให้ด้วย พื้นที่เก็บของด้านหลังก็ ไม่ได้ กว้างขวางใหญ่โตมากเท่าไหร่แต่ว่าก็เก็บของได้พอสมควร เดี๋ยวดูด้านในเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ด้านในเป็นโทนสีดำนะสไตล์ของ Mazda อยู่แล้ว นะสไตล์สปอร์ตมันต้องสีดำนะเดินตัดกับด้ายสีขาวเพิ่มความสปอร์ตนะ ดูสภาพแต่สภาพเนี้ยบมาก ดูสภาพเบาะ สภาพเบาะโคตรเนี้ยบ ไม่มีริ้วรอยเลยครับไม่มีใช่ผมเน้นย้ำเลยว่าไม่มีริ้วรอยเลย นิดเดียวก็ไม่มี สภาพแบบเนี้ยบมาก ตัวนี้106แรงม้านะแรงบิดนี่250นิวตันเมตรต้องบอกว่าแรงมากเลยแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันนี่ Mazda เคลมมาให้นี่คือ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร ต้องบอกว่าโคตรประหยัดเลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็บอดี้รถไม่ใหญ่นะ ตัวนี้มีโหมด i-stop มาให้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มี cruise control นะครับ มี Head Up Display มาให้นะจะเห็นเฉพาะคนขับอย่างเดียว แอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ ดูสภาพนี่ดูอยากให้ดูสภาพภายในมากเลยอะ รถไม่มีริ้วรอยเลยอะ หาจุดติไม่เจอนะภายในเนี่ย สภาพแบบเนี้ยบมาก ลูกค้าหากันเยอะนะ เครื่องยนต์ดีเซลลูกค้าถามกันเข้ามาหลายคนนะอยากได้เครื่องยนต์ดีเซลเพราะว่ามันประหยัดจริงๆมันประหยัดจริงๆนะ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยแล้วก็ต้องบอกว่าหายากหายากพอสมควรเลย แต่วันนี้ผมมีเข้ามาแล้ว ของผมปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะขายอยู่ 400,000 กว่า งานรถเพิ่งเข้า ถ้าสนใจนะ ทักมาคุยรายละเอียดกันหรือว่าโทรหาผมเลยผมมาโนชครับ